สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะ ไปนะคะวันนี้เรามาดูเบามืด ทำอะไรบ้านป้าอ้วนนะคะ อ่านี่นะคะ
มีน้อยไปอะไรนะลูก
ภารกิจส่วนตัวด่วน
ไปอะไรนะมีน้อยไปอะไรนะ โอ้แก ถอดทำไมรองเท้าน่ะ
ฮะ อืม
ไปบ้านถือให้หน่อย
ตรงในกล้องแบบนี้ค่ะ อ่ะไป
ทำอะไรมืด
ปิดกลอนประตูจ้า
กิจกรประตูจ้ะ
ทำประตูจ้ะ
เอ้า มันก็มีเลยนี่
ฮะ
มันก็มีเลย
ได้ไหมไปเข้าไปถามลุงมืดปะ เข้าเข้าไปด้านใน
เราก็จะแกะของเก่าออกนะครับ
ลุงมืด
เดี๋ยวที่ล็อกกับ ตะขอล็อกไม่เหมือนกัน เราต้องแกะของเก่าออก
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดอะไร
อืม
ต้อง ต้องบอกให้ป้าอ้วนปิดไฟตรงนี้หลอดหนึ่ง
ไม่ได้สว่างเลย
ไม่มันไม่มีมันไม่สว่างเลยบอกมือ
แม่นแล้ว
ว้า
นี่
ว ไม่ได้ปูด้วย
ก็แปลว่าไม่ได้
เปิดน้ำไม่ได้เลย แบะ แกะเลย
อะไร
อืม
อ่ะเปิด
ไอ้ลุงมืดบอกให้ซื้อขนมมาฝากมันไม่ซื้อมา
ไหนอะ
เอ้าไปโรงเรียนตอนไปโรงเรียนลุงมืดบอกบอกให้ซื้อขนมมาฝากไง
เอาที่เงินหนูไม่มีตังค์ไง
วาย ทำไมไม่ขอตังค์ไม่เปรี้ยวไปเยอะๆ
ไม่
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเปล่า
บายไป ไป แกะแกะเลย แกะเลย
อืม
แกะเลย
เฮ้ย
เอาจะแกะอันนี้เลย
แกะทำไมแกะแล้วตัวไม่กิน มาแล้วบ่
มาแล้วบอก
ไปลงข้างนอก
มันเปิดไฟอยู่นี่มีไฟอยู่อะ
ไม่มีมันไม่มีไฟบอกมือยังไงให้ป้วนติดไฟตรงนี้
ไหน แม่
ฮะ
แม่แกะ
มันเผ็ด
แกะให้ไปชี้กิน
เดี๋ยวให้ไปซื้อกิน
เบซี่ไม่กินลูกเบซี่ไม่กิน
น่ารักมากเลย
นี่ของเก่าครับ
ให้ป้าจะบ้านเหรอ
ให้ป้าที่บ้านกิน
อ้าวกินไม่ได้มันเป็ด
เอาให้ลุงมืดเลยลุงมืดบอกว่าซื้อขนมมาฝากลุงมืดนะ
อันนี้พ่อเรามานี่
ไหน
ที่บ้าน
จ้า
เอามานี่
อ่ะ
ให้หนู
โอ้ให้แล้วรับคืนด้วยอ่ะโอ้โ
อือหือ
โอ
ห
เขาเรียกอะไรเนี่ย
้ให้ลุงมืด
เขาเรียกอะไร
อันนี้มันเป็นมือกรอบ
หมึกกรอบ
อืม
เออ
อืม
เออรู้
กินเลย
แมนอยู่บ่ โอ้ หมดถูก อืม มันคืออะไรมันคืออะไรมิน
กินออกมาลูก
จะเห็นยังอ่ะผู้ไปซื้อมา
ฮะ
จะเห็นยัง
เห็นอะไรนะ
ที่ที่ไปซื้ออ่ะ
ที่ไปซื้อนะเห็นแล้ว
อหย่าง
กระเบื้อง
ลายยังจะวะ
ยังไม่ได้บึง ยังไม่ได้ดู
อ้าว
เปิดไฟแล้วมันไม่เห็น
เปิดไฟแล้วมันมืดมันยิ่งมืดยิ่งมืดกลับไปใหญ่ลูกไป
ทำไม
ไปมืดไปไปเปิดแล้ว มันยิ่งมืดนะนะ
มีคนก่อกวนด้วย
ปิดทำไม
อืม
ปิดไม่ถึง เปิดไม่ถึง
แล้วหนูปิดทำไม
อืม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามความพยายามแอดมินน้อยอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ย่าเดี๋ยวมาเปิดที่มันมืดมองไม่เห็นเนี่ย
ปิด
เป็น
น่าจะมีหลายหลอดอยู่มั้งหลอดข้างนอกก็ไม่สว่าง นี่นี่หลอด
ต้องได้ซ่อมไม่สว่างเลยวะ
นี่ เอ้า
ต้องได้ซ่อมหลายรอบอย่างนี้เนาะ
จะเปิดแล้วจะเปิด
เปิดเบิร์ดเราได้หมื่นเลย
นี่เจอมาบนที่
เอาไหน
ช่องนี้
อ่าบง
เออ
ไหน
อ่าเบะปิดอ่าปิดน้ำปิดน้ำลูกปิดน้ำ ดู
มันไม่สว่างมันมืดหลอดนี้
มันไม่สว่างมันติดนะแต่มันไม่สว่าง
อืม
เอามันไม่สว่างมันต้องใช้ไฟอีกเนาะ
ต้องเปลี่ยนหลอด
ป้าป้าอ้วนว่าอยู่เนาะตอนที่เรามานะบอกว่าจะซื้อ
ต้องเปลี่ยนหลอด
ซื้อแผงโซลาร์เซลล์จุดสูดพละเราว่านะ เรามาเราจะซื้อแผงสุดนู่นถึงถนน
นี่นะคะเราก็ ปิดกลอนประตูให้อ่า ป้าอ้วนนะคะ
เหลืออันหนึ่งขายต่อไปบ้านนะบ่
อันนี้บอกกระเบื้องอ่ะ
แม่น ลายอย่างเอา
ลายอย่างเปรี้ยว
อืม
ลายอย่างเอาลายอย่างเอา
ลายอย่าง มันใช้
อืม เดี๋ยวบ่าย เสร็จแล้วอืมพอแล้ว
ติดแค่ข้างในก็พอแล้วมั้ง ติดแค่ข้างใน แล้วต้องถามป้าอ้วนอีกมีลูกบิด
อืม
นะ
อ่ะของฝาก
ก็
ยายแอดมินดิ้นนะเบิ่งแล้วก็หัว
อ๋อเปลี่ยนใหม่
มันไม่มีอันเดียวมีแพ็คคู่
แน่น แค่คู่บ่ ต้องเอาไปใส่
เราก็จะวางไว้ตรงนี้
ได้ ใช่ค่ะแพ็คคู่นะคะไอ้ปีนี้ก็เรามุดก็ได้มาติดกร
ถ้ามันได้ใช้
ที่แรกนึกว่าไม่มี
ประตูนะคะ บ้านบุกอ้วนแล้วนะคะตอนนั้นมัน
คือข้างในไม่มี
หุบเปินหุบเปินนะคะหุบบานหุบบาน
ข้างนอกมีแต่ข้างในไม่มี
อู้ค่ำคืนสวยมากนะคะบ้านบุกอ้วน สวยมากๆเลยนะคะไอ้ปีไปเดี๋ยวเราไปอ่าใส่ อ่าประแจ แจ ไป เดี๋ยวเราจะไปปิดประตูก่อนหัวใจ อ่ายายเดี๋ยวไปปิดประตูบ้านประตูก่อนเนอะมีกุญแจอยู่ แจรั้วบ้านไงรั้ว อ่ะ ฮะ ไปเปิดประตูบ้าน ไปปิดประตูรั้ว
ประตูบ้านเหรอ
ใช่หนูอยู่กับแม่นะ เออโอเค ไปตีไป เราจะไปด้านนี้กันนะ ไป เนี่ยสิ นี่สวยมากเลย ประดับประดอยค่ำคืนยามราตรีเนาะองค์ปู่ปาริกิตนาคราชก็ สวยงามนะ เนี่ยอู้ เนี่ยสวยงามมากเลยนะคะสิ สวยไหมคะ นี่แค่เป็นไฟที่เราประดับเนาะ ถ้าเกิดอ่าในงานใหญ่ๆแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะสิ นี่นะคะ นี่ นี่เราก็มีไฟ อู้ เอฟ ซี ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ ฟ้านี่นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปปิด อ่าประตูกันนะคะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ